มันสวยมากทุกคน นี่นะคะ คือแบบเห็นไหมจากเม็ดเล็กๆแบบเล็กมากตอนนี้ก็คือมันโตขนาดนี้แล้วอะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องชุลิ Channel นะจ๊ะ ไม่มีคำว่า Channel นะเราเติมเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป เออเรียกว่าอะไรวะ เล่นเล่นมนต์ดีกว่า เล่นเล่นมนต์เราจะมาเสกลูกบอลเล็กๆนี้นะคะให้มันแบบว่าเป็นลูกใหญ่ๆนะคะลูกก้อนโต ก็อันนี้เราจะเรียกว่าเด็กแถวบ้านเราจะเรียกว่าลูกไอซ์นะคะแต่บางคนน่ะก็เรียกว่าลูกออส <laughs> ลูกออสยังไงวะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะมีกี่เม็ดนะคะเย้หนึ่งซองมีกี่เม็ด อันนี้เราก็ฝากเด็กๆซื้อมานะคะสามซองซองละห้าบาทเท่านั้นเอง เราก็จะมาดูว่ามันจะสามารถแบบ ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เออคลิปนี้เปรียบเสมือนการเล่นมายากลเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมานับดูก่อนนะว่ามันจะมีกี่ลูกเราจะใส่ในมือเรานี่นะคะทุกคน เทออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากนี่เดี๋ยวเราจะอ่ะเราจะมานับว่ามันมีกี่ลูกนะ อันนั้นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เก้าหกประมาณสองร้อยลูกอ่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะใส่โรยอย่างนี้ มาดูกัน อันนี้ประมาณสองร้อยลูกหนึ่งซองอ่ะมันมีประมาณสองร้อยลูกนะคะ ก็เราจะใส่ไปเลย เด็กๆไปเอาน้ำมาเดี๋ยวเอาทางสีตรงเนี้ยเปิดน้ำใส่ให้พี่ชูให้เต็มเลยนะ เออเห็นไหมฮะ ถือมากับไอ้กวางไงคนละข้าง เราจะเทใส่ให้หมดเลย ก็ทั้งหมดมันประมาณเท่าไหร่นะประมาณหกร้อยเมตรนะคะ หกร้อยเมตรเราจะใส่ในกระมังนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะโตหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงลูกไอซ์ของเรานะคะ ทำไมเขาเรียกว่าลูกไอซ์ไม่รู้นะแต่ว่าเด็กแถวบ้านเราเลี้ยงลูกไอซ์ใครเคยเล่นบ้างถ้าใครเคยเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ชุลีได้นะว่าน้องๆเคยเล่นหรือเปล่านะคะ นี่ นี่เดี๋ยวเราจะมาแช่ตัวในในลูกไอซ์ดีไหมในกระมังนี้ดีปะ นี่ฮะ
มันไม่โตให้หรอก มันไม่โตให้หรอก
ทำไมมันไม่โตให้
มันชูบอกไม่โตให้หรอกถ้าแช่
ทำไม
ถ้าแช่ในกะละมังอ่ะ
ต้องใช้ในอะไร
ก็น่าเรื่อง <laughs> เออผ่านจบจบ
<laughs> ทีนี้มึงเบื่อหรือเปล่านี่นะเราก็จะแบบประมาณนี้นะคะสองร้อยเมตรโอ้ยน้ำเร็วๆขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำเนาะเออใส่ประมาณนี้พอแล้วเราจะมาดูกันว่าลูกไอซ์ของเรานั้นมันจะโตหรือเปล่า เฮ้ยตื่นเต้นนะทีมเหมือนเด็กเลยอะ เราจะมาทำการทดลองนะคะเฮ้ยมันก็เป็นแค่เม็ดแบบแดงๆนะทิพย์แต่มันจะโตได้ยังไง เดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่ามันจะโตจริงหรือเปล่าใส่น้ำเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำหนึ่งครั้ง เอาหนึ่งครั้งพอ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณกี่ชั่วโมง
อืมทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอเดีย ทิ้งไว้นานนี่ เขาเองทิ้งไว้กี่กี่วัน
สามสี่วัน
อีบ้า ไอ้ที่มันบอกว่าหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละมันจะโต
เชื่ออีทิวเหรอบ้าเปล่า มันต้องค้างคืน
นี่
พี่ทิว
ฮะ
ไอ้ดะพี่ทิวบอกว่าสองสามชั่วโมง
เออ ฮะ ไอ้ที่มันบอกพี่ว่าหนึ่งชั่วโมงเฮ้ยมันเริ่มโตแล้ว
อืมละไก่
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ทุกคนเราจะทิ้งไว้ประมาณ
ถึงเย็น
ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยงเราจะแช่ไว้สองชั่วโมง เดี๋ยวสองชั่วโมงเราจะมาดูว่ามันจะโตหรือเปล่านะคะ ลูกไอซ์ของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่มันโตแล้วเนาะบ๊วย ลูกไอซ์แช่น้ำไว้กี่ชั่วโมง ไม่นาน โอ้เห็นไหม คือนี่พวกมันเล่นเล่นเหมือนกันปะเนี่ย บางคนก็บอกหนึ่งชั่วโมง บางคนก็บอกสองวันทั้งคืน บางคนก็บอกสองสามชั่วโมง บางคนก็บอกว่าไม่นาน เฮ้ยแต่เพชรชูรีว่าไม่นานทุกคนตอนนี้เราเริ่มเห็นความแบบเปลี่ยนแปลงแล้วเฮ้ยมันอัศจรรย์มาก เห็นไหมทิพย์มันเริ่มโตแล้ว
จริงไหม
จริงก็ดูแบบ
แล้วมันเริ่มนุ่มไหม
เห็นไหม ตอนแรกมันเล็กกว่านี้นะ
มันเริ่มนุ่มไหม
นี่มันเริ่มโตแล้วนะ
มันเริ่มนุ่มไหม
เฮ้ยสวยมาก
มันนุ่มไหม
มันไม่นุ่มหรอก มันไม่ใช่หมอน อะแช่ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอาเหยียบไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนคนมาชนกระมังเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอีกประมาณ เราจะแช่ไว้สองชั่วโมงอาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโตหรือเปล่า โอเค ไปพอแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนลูกไอซ์ของเราก็ เริ่มจะโตแล้วนี่ แต่ว่ามันยังโตไม่แบบสะใจ อันนี้นะคะ มันเริ่มโตแล้ว แต่ว่าพี่ชุลีแบบจะไว้ให้มันโตกว่านี้นะคะ มันมันมันสามารถโตได้กว่านี้เนาะเดียเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะ
บางอันโตจนมันคลอดลูกแล้วมันก็แตก
จริงเหรอ มันมีคลอดลูกด้วยเหรอ
อืม
นี่มันอัศจรรย์มากเลยเดียจริงเหรอ นี่นะทุกคนแบบ
จริง เพื่อนหนูมันบอก
จากเม็ดเล็กๆอะทุกคน แล้วมันแบบเห็นไหม สวยมาก สวยมากเลย มันโตแล้วหรือว่าเราต้อง
มันมีสี มันมีสีม่วงเข้มด้วย
เราต้องหาอะไรมาปิดไหม
ไม่ต้อง
ให้มันใหญ่กว่านี้กลัวมีคนมาเล่นนะ
เอาไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้อย่างนี้แหละ ใส่ขวดใส่ขวดเอาไว้สิ
ดูดิ จากเล็กๆอะทุกคนมันก็แบบ เห็นปะ สวยงามมาก
ก็ใหญ่อ่ะ โอ้
เราก็จะแบบ รอเดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่ตัวเต็มใบ
สวยเนาะ ใช่ให้มันโตเต็มวัยก่อน อันนี้พี่ชุลีคิดว่า มันยังโตได้ไม่มาก
รอเย็นว่ะรอเย็นว่ะ
ไหนไหนขอดูของเองหน่อยเดีย อันนี้อันนี้ของน้องที่แบบไว้นานนี่ไว้ไว้กี่ไว้นานไหม
บางอันมันแตก นาน
ในเทใส่มือพี่ชูดิ
มา
อันนี้ไว้กี่วันอ้าย
อุ้ย
ดูดิ
บางอันแตกบางอันไม่แตก
เห็นไหม มันใหญ่จนมันแตกอ่ะเออนี่เราจะไว้ให้มันใหญ่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ของเรามันมันใหญ่ประมาณนี้เองเนี่ยเห็นไหม
มันมีสี มันมีสี
เราจะไว้ให้มันใหญ่ประมาณนี้
บางอันมันแตก
สวยมากแล้วเอามาใส่ขวดแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เรามาใส่ขวดแบบเขย่าเขย่า อันนี้นี่เด็กน้อยก็จะชอบแบบว่าเอาใส่อย่างนี้เลยใส่ขวดแบบนี้
แล้วก็บีเล่น
แต่ของเรามันมันเยอะเนาะเราก็จะใส่แบบนี้ ยิ่งไว้ค้างคืนมันยิ่งใหญ่นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ลูกไอซ์ของเราก็โตแล้วนะคะเราใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณสองชั่วโมงนะคะแต่น้องคือโตไวมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอุ้ยมันสวยมากทุกคน นี่นะคะคือแบบเห็นไหมจากเม็ดเล็กๆแบบเล็กมากตอนนี้ก็คือมันโตขนาดนี้แล้วอะคือน้องสามารถโตได้มากกว่านี้นะถ้าเราไว้แบบค้างคืนนะคะแต่อันเนี้ยพี่ชุลิจะมาแบบรีวิวให้ดูแค่ระยะเวลาสองชั่วโมงเนาะ อุ้ยสวยมากแบบเวลามันอยู่ในน้ำอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเราจะ
เฮ้ยเราเก็บไว้ในห้องนี้ก็ได้ดิเนาะเก็บไว้ในห้องอะไรเงี้ย
ฮะ ได้เพื่อความสวยงามไงอันเนี้ยเห็นไหมนี่มันมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกไอซ์ใส่ในขวดนี้นะคะเพราะว่าพี่ชุลิจะเอาไว้เล่น <laughs> ก็คือเอาไปตั้งในห้องสวยๆนะคะ นี่ใส่ไปเลย คือน้องแบบสวยมากวิธีแบบ เดี๋ยวเราต้องเอาสาว่ายน้ำมาสูบแล้วก็เอาลูกไอซ์ใส่แล้ว นะคะเดี๋ยวใส่ไปเลยนะคะทุกคน มันเยอะมากจริงๆ คือแบบ สองชั่วโมงเองมันก็ใหญ่ขนาดนี้เนาะเวลามันโดนน้ำเนาะน้องก็จะอืดพออืดปุ๊บเนี่ยน้องก็จะโตเป็นแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ในขวดให้เต็มเลยแล้วพี่ชุลิก็จะใส่ใส่น้ำในนี้ตื่นเช้ามาน้องก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ มันใหญ่จนกว่ามันจะแตกนั่นเองเนี่ยมันสวยมากคือสีมันสวยอ่ะ นี่เต็มเลยนะคะ มันต้องหาเอาอะไรวะทิพย์ที่ตักปลาเนาะมาตักเดี๋ยวเราจะตักไว้แค่นี้พอเดี๋ยวใส่น้ำก่อน ใส่น้ำเพื่อเลี้ยงลูกไอซ์นั่นเอง นี่เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยมากเฮ้ยทิพย์เราต้องใส่น้ำให้เต็มถ้าใส่เต็มมันก็จะสวย
เฮ้ยสวย
นี่นะคะ สวยว่ะทิพย์ รอมากเลย ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถซื้อได้เนาะไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนอะทิพย์เนาะ
ร้านค้า
เราซื้อมาจากร้านค้าห้าบาท หนึ่งถุงห้าบาทอันนี้ก็เด็กๆเขาซื้อมาฝากพี่ชุลีพี่ชุลีแบบเฮ้ยอะไรอะทำไมสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกไอซ์เออเวลาตอนเนี้ยคือแบบลูกไอซ์ซื้อมามันจะเป็นเม็ดเล็กๆพอเลี้ยงไปแล้วมันก็จะโต มันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะ ตามที่เราแบบแช่น้ำไว้ ก็เลยแบบอุ้ยน่าสน เดี๋ยวลองเอามาทำคลิปดูดีกว่าเนาะ เผื่อแบบบางคนอยากจะเล่นแบบนี้บ้างเนาะ มันก็เหมาะสำหรับเด็กนะ แต่ขอแนะนำนะว่าแบบเด็กเล็กที่มีผู้ปกครอง เอ้ย เด็กเล็กที่แบบเล่นเนาะ ก็ควรมีผู้ปกครองแบบดูแลด้วยเผื่อน้องจะเอาเข้าปากอย่างเงี้ย มันกินไม่ได้นะอันนี้มันสำหรับแบบเล่นแล้วก็มันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่เพื่อความสวยงามเนาะ เด็กมันก็จะมันตื่นเต้นไงคือแบบเห็นไหมมันสวยมากสีมันมีหลายสีมีเจ็ดสีนะคะ เราก็จะเล่นเพื่อความสวยงาม <laughs> เห็นเด็กมันถืออย่างเงี้ยคนละขวดคนละขวด ซื้อห้าบาทแต่ได้เยอะมาก
อันนี้น่าจะหนึ่งถุงปะ
ฮะ
ดูไปแล้วอ่ะ
ใช่ อืมน่าจะประมาณหนึ่งถุงเลยเพราะว่ามันมีอีกเยอะแยะเลย ทุกคนดูสิพี่ชุลิใส่ไม่หมดนะในนี้ คือมันเยอะมาก อันเนี้ยพี่ชุลิก็จะเลี้ยงมันไว้อย่างนี้แหละ ไว้จนถึงเช้าพี่ชุลิจะมาดูว่า มันจะโตได้มากแค่ไหนเนาะ เออ สวยดี อันนี้เราก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ จะเอาไปตั้งในห้องนะคะ จะเลี้ยงเพื่อความสวยงามเดี๋ยวไปตั้งในห้องมันก็สวยดีนะทิพย์เนาะ
อืม
โอเคอะทุกคนสำหรับคลิปลูกไอซ์ในวันนี้ก็มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยเนาะมนุษย์เรานี่ก็คือเก่งอะเออจากเม็ดเล็ก ๆ มันก็เวลามันโดนน้ำเนาะมันก็จะพองแล้วก็จะตัวใหญ่ประมาณนี้ มันสามารถใหญ่ได้เยอะนะ ใหญ่กว่านี้เยอะแต่ว่าเราแช่ไว้แค่สองชั่วโมงเองถ้าค้างคืนนะมันจะใหญ่มากๆ ลองลองไปซื้อมาแล้วก็ลองเอามาเล่นดูนะ แค่แกะแล้วก็ใส่น้ำทิ้งไว้นะคะ ทุกคนมันก็จะใหญ่ประมาณนี้ แกะใส่น้ำเป็นขวดก็ได้เนี่ย ใส่น้ำมาในขวดแล้วก็เอาขวดเล็กก็ได้ แล้วก็เทลูกไอซ์ใส่ไปในนี้เนาะแล้วก็น้องๆก็รอดูนะคะ มันก็จะค่อยๆใหญ่ค่อยๆใหญ่เนาะอันนี้มันก็จะเริ่มจากเม็ดเล็กๆ มันก็ขยาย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 ใหญ่ จนกลายเป็นลูกไอซ์แบบนี้นะคะ คือมัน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 หนึบๆดีอะมันแบบ มันเหมือนอะไรวะทิพย์มันเหมือนเยลลี่อะเออมันจะเหมือนเยลลี่นะคะทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นสวยฉันชอบ I like it โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ชุลีด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ชุลีกับลูกไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย บ้านใครเรียกอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ อันนี้เด็กแถวบ้านจะเรียกว่าลูกไอซ์หรือไม่ก็เรียกว่าลูกออสนะคะ มันเหมือนลูกออสตรงไหนคืองงมาก โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย